สวัสดีค่ะ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่ทำงานเป็นพริตตี้ MC แล้วก็ฟรีแลนซ์นะคะ วันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับกรอบหน้ามากๆเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องถ่ายรูปแล้วนะคะ ไม่เห็นกรอบหน้านะคะ กรอบหน้าไม่ชัดนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยค่อนข้างบวมนะคะ วันนี้ใหม่ก็จะมาปรึกษาคุณหมอนะคะ เรื่องปัญหาที่ใหม่เจอว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปีใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคก่อนนะครับ แล้วเราคุณใหม่ก็ไม่ค่อยมีไขมันดูจะเป็นความหย่อนคล้อยของผิวหนังซะมากกว่านะครับวิธีแก้เราก็จะใช้เป็นพวกกลุ่มยกกระชับอย่างเช่น HIFU เครื่อง HIFU นะครับก็จะเป็นเครื่องที่ใช้พลังอัลตราซาวด์คือคลื่นเสียงนะครับลงไปกระตุ้นทำให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนขึ้นมาก็เลยจะทำให้ผิวหนังเรากระชับมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้หย่อนเท่าเดิมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะมันอยู่ได้นานไหมคะ
จะแนะนำให้ทำสักปีละครั้งถึง2ครั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวลองทำดูครับว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะ